เดี๋ยวนะเราไม่ได้มาโรงเรียนเมื่อประมาณ3-4 วันที่แล้วที่นี่มันตกแต่งอะไรเยอะแยะเลยอะเนี่ย ไงพวกนายดูบอลเลย เออพวกนายทำอะไรเนี่ยฮะพวกนายมีอะไรเปล่า เออพวกนายเรียกเราเหรอเราไม่เข้าใจแล้วว่าวันนี้วันอะไรเขาไม่รู้ไม่รู้ขายดอกไม้เต็มไปหมดเลยเพื่อนรู้ไหม
การแสดงงั้นเหรอก็น่าสนใจดีนะโอเคงั้นเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่า วัน วาเลนไทน์แห่งนี้นั้น ไม่เคยสา จากกัน ทุกสิ่งก็คงจะเป็น ว่า เรากับคนนั้นไม่เคยเอา ก็เป็นเรื่องที่ดี ทั้งคุณจะเอาอย่างเดียว ในทุกสิ่ง วาเลนไทน์ปีนี้คงจะน่าดี อยู่ดินเก็บกับเพื่อนสนิทที่ดี ที่เดินกับเพื่อนสนิทที่คอยเป็นด้วยกันตั้งแต่ม.1เลยมา ทุกสิ่งสำคัญ นั้น แต่มันไม่สำคัญเท่ากับ แต่มันไม่เท่ากับ เพื่อนแท้ ลง ลิน แห่งเป็น การลา ลาเพื่อนเก่า เป็นวันที่มอบความให้กัน แต่ ทุกสิ่งนี้ เรานั้นมีแค่ความที่ดี เพื่อนแท้ที่เรารักนั้นก็ยังดี แต่นั้นไม่เคยสำคัญเท่ากับเพื่อนที่ สนิททุกสิ่งที่ดี เพื่อน ที่เพื่อนแท้ที่ดีอย่า ทิ้งเพื่อนแท้ที่ดี เหมือนของผม ที่สนิทที่สุดคือเพื่อนที่ดี หรือว่าดูแลสลินนั้น แค่สองคนก็สนิทที่สุดแล้ว สนิทผมก็แค่นี้ เพื่อน แท้เพื่อนไม่ทิ้งกัน เพื่อน รักไม่ทรยศ เพื่อนจริงเพื่อนสนิท ได้ ไป โรอะไรโคตรยากเลยดูดิอะไรกัน และนี่คือเบื้องหลังการเล่นนะโคตรทรมานเลย อันไหนวะ ใช่เหรออันนี้เหรอ ไม่น่านะไอเวน โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บมือโอเค โอ้ยไอมือเป็นไรเนี่ยวันนี้อะไรเนี่ยโอเคโอเคแป๊บนึงโอเคโทรเลยก็ได้ เอ้ยไอ้เว้ยจะพูดอะไรไปวะ เอาไม่ใช่เอาพี่เพลงเหรออ่ะโอเคโอเค วัน วาเลนไทน์ปีนี้นี่เอ๊ะฮะใช่เหรอปีนี้ใช่เหรอวะไม่น่าใช่นะ โอ้ยมือโอ้ยโอเคนิ้วน่าจะบวมแล้วเนี่ยอ่ะไปหาไม้ก็ได้โอ้โหเป็นตุ่มเลย แป๊บหนึ่งนะ อะไรอะไรไม่รู้เรื่องโอเคได้มาละก็ เราจะเคาะทำไมอ่ะผิดจังหวะ โอเคมาแล้วก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แล้วทำไมกล้องหันอยู่ด้านหลังโอเคหันมาเลยนะ Hello my friend โอเคอยู่ด้านหลังอันนี้แล้วไม่ต้องเปิดหน้าหรอก โอ้ย เต่าเป็นโคตรจะชอบเพลงเต่ามันโลกที่เต่าภาษาที่เต่าภาษาใช่เหรอแล้วเพื่อนเรามาเกี่ยวอะไรเนี่ย มันต้องเรียกถึงจังหวัดแล้วจังหวัดแล้วมาใส่อะไรเพื่อนใช่เหรอเพื่อน ไม่น่านะเอาใหม่มาใหม่สุดท้ายแล้ว โอ้ยเจ็บเนาะเจ็บมือ Hello where the hell is พอโอเคโอ้ยพอแล้วแค่นี้แหละเอ้ยไม่ได้แล้วตอนนี้แหละจังหวะนี้น่าจะได้น่าจะใช่เลยแหละ ที่เราต้องการนะแล้วก็ไม่น่าติดลิขสิทธิ์นะเพราะว่า แรงบันดาลก็เป็นเองส่วนแรงบันดาลใจก็ Forsaken เหมือนเดิมเลย เกมที่เรารักคุ้นเคย โอ้ยโอเค เสร็จสักที ฮัลโหล เสร็จเรียบร้อยปลอดภัยน่าจะสำเร็จแล้วล่ะ